ก่อน
อยู่ร้อยเอ็ดจ้า จ้า น้องงามๆนี่แหละจ้าพี่น้อง จ้า อืม มาหยังเราบัดเนี่ย โอ้ยห่อนแห้งจ้า
นอน
ผุนเสียงเข้ามาล่ะ แท้ ม่วนอยู่เฮ้ยมามา อยู่ทงนานี่แหละจ้า เลี้ยงงัวพร้อม ใหญ่อยู่บ่ มีบ่
บ่ทันได้ใหญ่
หาหน่อไม้จ้าพี่น้อง
นี่เด้
ไปหาทางไหนเนาะถ้ามวน จ้ะนอนทางดินจ้ะงามงาม
มันก็
ผุนเสียงเข้ามาล่ะ จ้ะพี่น้อง
โอ้ย ฝนตกอีกโอ้ยแห้งหลายกำลังแตก
อันนี้คือนาของเฮาจานว่ะจานไอ้ขวัญบอกว่า มึงแปลวฟังพุ่นเด้อว่าสั่น เขาฟ้องกันแล้วนะไปของเขา
ใช่
เต้าเอาอยู่บ่ซั่นเนาะ
เออ
ใช้มีด กระเต้าเสียไปกินจังได๋มันน้อยปานนี้
บ่เอา บ่เอาอันน้อยๆอือ
เอาทุ่งยาวๆ
หาหน่อไม้จ้า จ้าสิพามาเบิ่งหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง พอเหรอมั้ง
จิ้มมาแล้ว
สอง สมุนมาสมทบล่ะแล้วจ้าพี่ กำลังหา แท้ ม่วนอยู่เฮ้ยมามา อยู่ทงนานี่แหละจ้า เลี้ยงงัวพร้อม
หน้านั่น
มัน
ตายแล้วมันอืดมันดิ้นบ่ได้
ได้
นี่ นี่นะ
พวกน้ำมูนี่กันน่ะ มัน มันเฟียงปวกมันเหรอ
แม่นเบิด ตอนน่ะบ่ทันใหญ่ หลาย
ใหญ่อยู่บ่ มีบ่
บ่ทันได้ใหญ่ไปดิ
เล็กหน่อยคือไปขี่รถใหญ่เด้อ ลงไป
นอน
ไว้หมองนี้บ่เกี่ยวนี่ล่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วรอแต่โอนไม่ป้อมบอก
ยายสมหมองนี้บ่เกี่ยวบ่แม่นบ่
บ่รู้
บ่แม่นพุ่นบ่ให้พุ่น
พูดฟังทางพูดละแม่น
อืม
ให้พุ่นที่มีปัญหา
ดู
พูดพูด
โอ้โห
เนี่ยเฮ้ยนอนหนึ่ง
ไอ้ขวัญเรามานอนนี่บ่
บัว เอาควันนอน
ใส่
เสียงคน
โอ้ไว้หมองนี้บ่เกี่ยวนี่ล่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วรอแต่โอนไม่ป้อมบอก
ยายสมหมองนี้บ่เกี่ยวบ่แม่นบ่
บ่รู้
บ่แม่นพุ่นบ่ให้พุ่น
พูดฟังทางพูดละแม่น
อืม
ให้พุ่นที่มีปัญหา
ดู
พูดพูด มีสองคนเบิ่ง สามคนเบิ่งไลฟ์สดกันแหละ คนสวยจ้ะ
โอ้เสียง อืม ครับ ขึ้นมาหลายเลย ต้นลงใหม่
กำลังออกเลยจ้า กำลังออก หลายหลาย
หูอีหลีว่านี่ก็แม่น
เข้าไปยังเลย
ตายทางไหนแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่
มวยยายสิเอาเองยายสิทำทามวยให้ทำทาจับซะก่อน
หาหน่อไม้จ้าพี่น้อง กราบสวัสดีจ้าพี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง
นั่นอยู่หั่น
มองได้มองฟ้า
โอ้จากอยู่เทิงพุ่น
พูนทางเทิง หลายอยู่
สั่น
โอ้กูปวดเงี้ยอย่าบังดากูเด้อ
เอาเฮ้ย
ฮะ
มาเกี่ยว
หน่อย
ห่อนแห้งแห้งจ้ะ
No. No.
เอาอหย่างคือสิมาสับก่อนหมู่บ่ถาบ่
No. No.
ใหญ่บ่ มีบ่
บ่ทันได้ใหญ่
กับหมาน้อยตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง
อ้ายเราบ่แม่นหมาน้อย ที่แบบ
บ่มีผู้เฮ็ดกินดอก
อุตส่าห์ซื้อมือกอกมาใส่
ไอเดียวเบิ่งฝาบ่อนหุ้ยงูอ่ะมันอยู่ในแหนแล้วมันตายดูดิมันอืดเลยเห็นไหมนั่น งูเนี่ย
แท้ ม่วนอยู่เฮ้ยมามา อยู่ทงนานี่แหละจ้า เลี้ยงงัวพร้อม
แต่เต้ามันเอา
เขาหล่อเด็กหน่อยอันออกมาหานำเฮาซื้อมั้ง
No. No.
กินยังไงเนี่ยบ่
แต่เต้าเอาอยู่บ่ซั่นเนาะ ใช้มีด แต่เต้าเดี๋ยวไปกินจั่งใดมันน้อยปานนี้
บ่เอา บ่เอาอันน้อยๆอืม
เอาถุงยาวๆ
ไม่มา เอามาให้น้ำแม่นึง
อืม
ขอน้ำแม่
ฝนตกอีกโอ้ยแฮ่งหลาย กำลังแตก ได้พอแล้ว
ไปไปหาสิคำ
ไปใส่
มุข่อยสิบ่อยู่บ้านเด้อมุข่อยสิพากันเป็นหลอกประมาณห้าทุ่มมุข่อยยังสิกลับ
ป้าบ่ได้กินแล้วเนาะหมูกระทะจ้า
เอาไข่ให้มาบ่ มายืนที่
บักทึก
ไผมาซอย มันแก่บ่ได้
ถ่ายรูป
ตับติด
เอามา ซับจังไดจังว่าซับ
แต่ฟัน
เตรียมดิ